สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วหรือแม่ดาแม่นปั๊วนะคะ แม่ดาแม่นปั๊วจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีมีน ประจำเดือนมีนาคมนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง หนึ่ง เรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพร่างกายว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย พี่ดาหรือแม่ดาแม่นปั๊วขอแชร์คนละหนึ่งแชร์ด้วยค่ะ ใครที่แชร์ให้พี่ดานะคะ พี่ดาขอกราบงามๆเลยนะคะ แล้วก็ ขอให้รวยรวยรวยนะคะ แล้วก็หล่อหล่อหล่อสวยสวยสวยด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ แล้วก็ อ่าเรื่องการงานเดี๋ยวพี่ดาจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการงานของชาวราศีมีนประจำเดือนมีนาคมนี้ว่า เดือนมีนาคมนี้ก็ถือว่างานเข้ามาทุกทิศทุกทางนะคะ ในเรื่องการงานจะเป็นอะไรที่จะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ แล้วไปเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ เขาจะให้การอุปถัมภ์ค้ำชูเราดีนะคะ แล้วก็ อ่าคือคนอุปถัมภ์ค้ำชูเรามีรอบด้านอยู่แล้วนะในช่วงของปีปีหกสี่ประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะอ่าก็ถือว่าการงานเราดีนะคะ ให้วางแผนให้ดีนะคะทำอะไรให้ใจเย็นๆแล้วทุกอย่าง คุณก็จะโอเคในเรื่องการงานสำหรับคนที่จะทำอะไรโปรเจกต์ใหม่ๆคุณลุยได้เลยค่ะในปีนี้นะคะ แค่ให้คุณ วางแผนดีๆคุณไปได้เลย คุณไม่ต้องกลัวนะจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาอีกเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับ เรื่องเกี่ยวกับการงาน แล้วที่มาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเงิน การเงินของชาวราศีมีนในช่วงนี้อาจจะ เงินเข้ามาทุกที่ทุกทาง แต่ว่าเงินอาจจะ มีเรื่องจับจ่ายใช้สอยนะคะ แต่ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจ เดี๋ยวคุณก็ มีเข้ามาอีกไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับชาวราศีมีน แล้วก็คนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ให้เล่นเลขที่อยู่ ใกล้ตัวหรือถ้าคุณไปทำบุญ ที่วัดให้ซื้อกับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วคุณจะได้โชคสำหรับชาวราศีมีนในช่วงนี้ นะคะ ในช่วงเดือนประจำ เดือนมีนาคมนี้นะคะ แล้วคนที่จะกู้ซื้อบ้านซื้อรถเนี่ย คุณได้อยู่แล้ว นะคะ ซื้อบ้านซื้อรถในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณจะ ทำเรื่องทำอะไร ทำไปเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลใจทำไปเลยคุณได้แน่นอนรถบ้านที่ดินอะไรอย่างเงี้ยคุณได้อยู่แล้วเพราะปีนี้คุณมีโอกาสที่ได้ของชิ้นใหญ่ๆอยู่แล้ว แล้วโดยเฉพาะเดือนมีนาคมนี้นะ นะคะ แต่พอมาพูดถึงเรื่องความรัก ความรักของชาวราศีมีนในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคสำหรับคนที่มีคู่รักนะคะ ก็เป็นอะไรที่โรแมนติกนะคะในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ไปทำบุญหรืออะไรกันอะไรอย่างเงี้ยหรือเดินทางไป ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเปลี่ยน location อะไรใหม่ๆนะคะ ถือว่าโอเคเลยเรื่องความรักแต่คนที่กำลังคบหาดูใจกัน ก็ตอนนี้ก็หรือคนที่ยังเป็นโสดคุณอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ ในช่วง ประจำเดือนมีนาคมนี้ แล้วก็สุขภาพร่างกายที่ควรระวังหนึ่งอุบัติเหตุ สองเข่าหลังขาช่องท้องคุณระวังเอาไว้ นะคะแต่การทำบุญเสริมดวงของชาวราศีมีนก็คือปล่อยปลา นะคะแล้วก็ ไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ในช่วงนี้ แล้วแสงสว่างของคุณจะเกิดขึ้นมาทันทีเลยนะคะมันจะเป็นประกายเพราะว่าชาวราศีมีนในช่วงเดือนมีนาคมนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดวงดาวกำลังโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ดีมาก นะคะจะมีงานเข้ามาหลากหลายมากมาย นะคะ แต่คนที่ กำลังที่ คิดจะทำอะไรใหม่ๆคุณทำได้เลยนะคะชาวราศีมีนไม่ต้องกลัวค่ะ ทำบุญอย่างพี่ดาบอกคุณไปได้คุณไม่ต้องกลัว แล้วก็วันนี้ใครที่มาดูคลิปพี่ดาพี่ดาก็กราบขอบพระคุณงามๆนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ